พอดีว่าแม่หนูนะคะประสบอุบัติเหตุแล้วนำส่งโรงพยาบาลเลย มีอาการเส้นเลือด เลือดออกในสมอง คราวนี้เนี่ยหมอก็เลยให้ยาและให้ รักษาตัวเนี่ยอยู่ประมาณประมาณห้าถึงเจ็ดวันเพื่อที่จะได้รู้ว่าถ้าหากมีอาการเลือดออกในสมองอยู่หรือเปล่าถ้ามีถ้ายังมีอาการเลือดออกในสมองอยู่เนี่ยก็คือจะต้องนำตัวส่ง โรงผ่าตัดที่โรงพยาบาลอุดร แต่คราวนี้เนี่ย การที่ ตอนที่แม่หนูรักษาค่ะยังยังไม่ครบกำหนดเลยเพราะว่า แพทย์อะค่ะหมอที่ดูแลค่ะเขาบอกว่า ความจริงจะต้องเป็นวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดพฤศจิกาค่ะถึงจะรู้ว่าคนไข้อาการเป็นยังไงบ้างแต่คราวนี้เนี่ย อพอมา วันจันทร์ที่เก้าอะค่ะก็มีการหมอก็มีการให้ ผู้ป่วยอะค่ะให้แม่หนูนะคะ ออกจากโรงพยาบาลเลย ออกจากวงสามารถออกจากโรงพยาบาลได้โดยที่ แม่หนูบอกแล้วว่าอยากจะ อยากจะขออยู่ต่อสักวันหนึ่งก่อนแล้วก็มีการท้วงติงจากยายหนูว่า ยังไม่หายดีเลยขออยู่ต่ออีกได้ไหมเพราะว่าเหมือนแบบว่ายังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ปลอดภัยยังเวียนหัวยังไม่สามารถที่จะลุกเดินหรือทำอะไรได้เลยแต่หมอก็บอกว่าไม่เป็นไรออกได้ดีขึ้นแล้วสามารถที่จะอ่าเดือนนึงก็หายได้แล้ว คราวนี้เนี่ยพอแม่หนูออกมาจากโรงพยาบาลประมาณบ่ายสามนะคะ เพราะว่ากว่าจะทำเรื่องอะไรเสร็จเนาะพอออกมาเสร็จปุ๊บคราวนี้เนี่ยมาถึงบ้าน ยังไม่ถึงสิบนาทีเลยค่ะกำลังนั่งแล้วก็ เกิดอาการช็อก ขึ้นมาเลยอะค่ะพี่ สิ่งที่หนูเห็นแม่หนูคือเขาแบบว่า ช็อกแล้วก็แบบว่า เห็นแม่ตัวเองแบบว่า ไม่ไม่หายใจแล้วอะค่ะ ก็เลยส่งตัว ส่งตัวเข้าเอ่อส่งเอ่อก็เลยเรียกรถฉุกเฉินมา แล้วก็พาไปที่ โรงพยาบาล เชียงคานก่อน จากนั้นเนี่ยก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเลย คราวนี้เนี่ยก็คือพอส่งไปที่โรงพยาบาลเลยปุ๊บ เขาก็มีการปั๊มหัวใจ เราก็บอกว่าสัญญาณชีพเนี่ยไม่มีแล้ว ถ้าปั๊มต่อไปเนี่ยคนไข้ก็จะทรมานเปล่าๆ เพราะว่าถึงปั๊มมามันก็ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็แล้วก็ ออกซิเจนในสมองอะค่ะ ก็ไม่มีแล้ว ก็คือถ้าหยุดปั๊มคนไข้ก็คือเสียชีวิต เขาก็เรียกเราให้ไปถามว่าเราจะยอมไหม จะให้ปั๊มต่อไหม หรือจะให้หยุด เราก็คือก็เลยต้องให้หยุด คราวนี้เนี่ย หนูหนูไม่ หนูไม่เข้าใจอะค่ะ ว่าทำไมทางคุณหมออะที่เป็นเจ้าของไข้ถึงให้คนไข้ออกไป ทั้งทั้งทั้งที่ยังไม่มีการตรวจร่างกายอะไรเลย ยังไม่มีการสแกนสมองซ้ำ หรือว่าไม่มีการตรวจ ไม่มีการนำส่งไปตรวจเอ็กซเรย์หรือตามขั้นตอนอะไรเลย สิ่งที่ทำที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้นะคะ ที่หนูออกมาเรียกร้องเนี่ย หนูอยากจะให้หมออะค่ะ ตัวหมอ ออกมายอมรับในสิ่งที่เขา วินิจฉัยผิด แล้วอยากให้ทางโรงพยาบาล ปรับปรุงการทำงานของบุคลากร และใส่ใจคนไข้มากกว่านี้ คำว่าคนไข้เนี่ย เป็นเหมือนคนในครอบครัว อยากให้คุณทำอย่างนั้นจริงๆ อยากไม่ไม่อยากจะได้ยินคำว่า เสียใจด้วย ไม่อยากได้ยินคำว่า ยังไงก็คือเสียไปแล้ว มันไม่มีใครอยากให้เกิด มันไม่มีใครอยากให้เกิดซ้ำแล้วซ้ำอีก อยากให้แบบว่า ตัวอย่างเนี้ยค่ะ เป็นตัวอย่างสุดท้ายจริงๆ ที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เป็นตัวอย่างที่ซ้ำซาก ซ้ำแล้วซ้ำอีก มันทำให้เราอะค่ะ ไม่มีความเลื่อมใส แล้วก็ไม่มีความศรัทธา ในองค์กรรัฐ อันนี้คือหนังสือนะคะ รับรองการตายนะคะ จาก โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ ที่จังหวัดขอนแก่น เพราะว่า
ฝากว่าคนพอไปได้พี่ ทุ่มสาม
นอกจากนั้นเนี่ยเมื่อครั้งแรกแล้วแพทย์วินิจฉัยได้ไหม ซึ่งในรายนี้กรณีนี้ก็มีการวินิจฉัยโดยใช้เครื่องมือนะใช้ ซี ที สแกน ใช้อะไรก็เห็นว่ามันมีเลือดออกที่ใต้เยื่อหุ้มสมองนะฮะ อันนี้เราเขาก็เห็นแล้วก็วางแผนการรักษา แล้วเขาก็ไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้วยนะฮะ ไม่ได้ทำเฉพาะอยู่ในโรงพยาบาลเรานะ ก็เพราะว่าจริงๆแล้วบางเคสที่เป็นอย่างนี้เนี่ยบางทีเราอาจจะต้องส่งไปที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรเพื่อที่มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ได้ให้คำแนะนำนะฮะหรือหรือว่าจะต้องผ่าตัดอะไรต่อเนี่ยเขาก็จะให้คำแนะนำได้ แต่บังเอิญในรายนี้เมื่อประเมินสกอร์มาแล้วสกอร์เขาเต็มนะก็คือเหมือนกับเป็นคนปกติเลยนะก็เลยเคสนี้ทางโรงพยาบาลศูนย์อุดรก็ให้คำแนะนำว่าโอเคให้ดูอาการที่เราได้ก่อนนะฮะเราก็ดูแลตามคำแนะนำแล้วก็ให้ยาทุกอย่างตามที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรกำหนดทั้งหมดนะฮะ จนไปดูในผลการบันทึกต่างๆก็ผลก็ดีตลอดนะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นประเด็นที่มักจะเป็นปัญหาก็คือพอเข้าไปในวอร์ดแล้วได้รับการดูแลดีหรือไม่นะคือเราต้องมีการประเมินซ้ำว่าอาการคนไข้เป็นอย่างไร ในส่วนนี้ก็เขาก็ประเมินกันดูผมเห็นชาร์ตแค่คร่าวๆนะฮะต้องต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่า เมื่อเช้ามาก็ได้ดูแค่นิดเดียวนะแต่ว่าก็จะเรียนสื่อมวลชนเบื้องต้นว่า เท่าที่ ดูแลในในส่วนของการดูแลมาตรฐานพื้นฐานเนี่ยเขาดูแลได้ครบถ้วนนะฮะ แต่ว่าคนไข้ก็จะมีเรื่องของการ ตรวจอาการซ้ำนะฮะเรื่องของการประเมินตอนก่อนจะส่งกลับบ้านเราก็ไปพยายามจะสอบถามดูกับคนที่เกี่ยวข้อง ว่าในกลุ่มของแพทย์หรือกลุ่มของ พยาบาลเนี่ยได้ให้คำแนะนำไหมก็ปรากฏว่าเขาก็ได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องทั้งหมดนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดก็คือเมื่อคนไข้กลับไปบ้านแล้วเนี่ยเมื่อมีเริ่มมีอาการคนไข้ได้ไปที่ไหนอย่างไรหรือว่า คือบังเอิญมันเกิดเหตุซ้อนก็คือมีการสำลักในกลุ่มของเข้าใจว่านมถั่วเหลืองหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะที่เป็นอาหารเหลวที่คนไข้เริ่มได้รับนะฮะ ซึ่งจริงๆก็ต้องไปแยกให้ได้ว่ามัน เกิดการสำลักจากการที่สมองมันเสีย แล้วสำลักหรือว่าสำลักแล้วทำให้เกิดอาการสมองบวมสมองเสียอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้อันนี้ก็คงเป็นเรื่องข้อเท็จจริงละก็คงจะต้องไปตรวจสอบกันต่อไปนะฮะซึ่งในรายนี้เขาก็ได้หลังจากที่ผู้ป่วยเสียชีวิตก็ได้มีการทำ ซี ที สแกนซ้ำอีกนะฮะเพื่อจะดูว่ารอยเลือด เลือดออกที่ในสมองที่ว่ามันมีรอยเลือดที่เมื่อกี้ผมเรียนเบื้องต้นเนี่ยมันใหญ่ขึ้นไหมนะฮะ ผลเบื้องต้นคือมันเล็กลงนะแต่ว่าเล็กลงก็อาจจะขนาดเท่าๆเดิมหรือไม่ไม่คือจริงๆมันจากสี่เซนเป็นสามเซน นะแต่ทางพวกผมก็ตีความว่าอาจจะไม่ได้ใหญ่ขึ้นนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้เป็นสาเหตุที่จะทำให้ถึงกับเสียชีวิตนะ แต่ในประเด็นอื่นเนี่ยก็คงต้องรอคณะกรรมการแพทย์เขาไปรวบรวมข้อมูลนะฮะประกอบกับผลการผ่าชันสูตรศพ นะฮะเรื่องซึ่ง ผมคิดว่าเรื่องเรื่องนี้บางทีมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะว่ากลับไปบ้านแล้วก็ยังอาจจะเสียชีวิตแต่เกิดขึ้นน้อยนะฮะแล้วก็คงต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญจากทางโรงเรียนแพทย์ ร่วมให้ความเห็นนะฮะซึ่งเคสนี้ผมก็ได้ให้เขาปรึกษากับทางโรงเรียนแพทย์คือศรีนครินทร์ด้วยนะครับเพื่อจะให้เกิดความกระจ่างแล้วพวกเราได้เรียนรู้เพื่อจะกลับมาป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยท่านอื่นต้องเป็นแบบนี้อีกนะครับปกติก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทาง ผู้สูญเสียนะครับทั้งทั้งครอบครัวนะที่สูญเสียคนบุคคลนั้นเป็นที่รักนะฮะ ญาติเราเราก็รักนะทุกคนนะนะครับ แต่ว่ามันก็มีเหตุเนาะถ้ามันไม่เกิดอุบัติเหตุมันคงไม่เป็นอันที่หนึ่งเนาะ เกิดอุบัติเหตุแล้วเอ๊ะมันจะเป็นความผิดพลาดของแพทย์หรือไม่อย่างไรเนี่ย อันนี้ก็ต้องมาดูตามข้อเท็จจริงอีกทีหนึ่งผมให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะฮะ แล้วก็ในทางส่วนของโรงพยาบาลในส่วนที่เราปรับปรุงได้เราจะพยายามปรับปรุงทุกเรื่องนะผมบอกเลยนะฮะในเรื่องการทำงานเป็นทีมเพื่อจะให้คนไข้เราปลอดภัยนะ อันนี้เป็นเรื่องหัวใจหลักเลยนะครับสำหรับตอนนี้เบื้องต้นก็คือเรารู้สึกจะให้คนไปช่วยงานใช่ไหมฮะ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้พรุ่งนี้เราจะไป
เราเราก็คงถ้ามีโอกาสผมก็จะไปด้วยตัวเองด้วยนะแต่แล้วก็ให้ทีมมอบทีมเนี่ยทีมก็ต้องไปอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องคนไข้น่าจะเป็นสิทธิ์ ยู ซี นะฮะเขาก็จะมีในเรื่องของมาตราที่มาตรา
หมายถึงบัตรทอง
สี่สิบเอ็ด เนี่ยนะฮะที่จะเป็นผู้สูญเสียเนี่ยเขาก็จะมีการพิจารณาเรื่องเงินชดเชยเยียวยาอะไรให้บ้าง นะฮะแต่ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของเป็น ชั้นที่สูงกว่าเราอะเราเป็นคนที่ดำเนินการช่วยช่วยประสานงานทำให้เขาได้ประมาณนี้ครับ